มอ่าโอกาสเดินทางกลับแล้ว บ่ายโมงกับสี่สิบสองนาที คณะอาจารย์ ที่มาผูกบุญสัมพันธ์กับญาติพี่น้องบ้านนุ่มเหมาญาติธรรมบ้านนุ่มเหมา ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ทุกคนขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ อ้ายขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับผมโชคดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อ เดินทางปลอดภัยครับผมเดินทางปลอดภัยตั้งขับรถดีๆสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ โชคดีครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับโอ้ปึ๊บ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  ขอบคุณคณะอาจารย์นะครับ ที่มา ผูกบุญสัมพันธ์ส่งเสริมงานธรรมะ อยู่บ้านโนนเมานะครับอยู่บ้านผม บ้านลูกพ่อแลแม่ยาโมนะครับคุ้มลูกพ่อแล อ่ะขอให้ อาจารย์และคณะเดินทาง กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับเด้อเบื้องบนเมตตาสาธุสาธุสาธุครับ